แล้วน้องที่อยู่ข้างๆชื่ออะไรคะอะน้องข้างๆแนะนําตัวหน่อยอะเด็กหญิงเสื้อขาวเตือเล็กๆแนะนําตัวหน่อยคะ่ะวันนี้น้องมาทําอะไรคะไปเที่ยวกัะแลรวน้องไปเที่ยววันนี้น้องมาที่ไหนเอ่ยมาบ้านหัวกระบือคะ่ะกระบือ๋อ้กรบือแล้วมีอะไรอยู่ข้างนอกบ้างคะน้องเห็นอะไรบ้างเอ่ย จุ <Cornell> ๊บๆนะให้ไฟกันทําไงให้ไฟอ่ะไฟใสหน่อยค่ะนะอืมค่ะทําไมแล้วก็ชนกันปึ้งอย่างเงี้ยคะนี่ค่ะเป็นได๋คะเดี๋ยวมาค่ะปริ้ง พี่กระนังจุ๊บกันแค่เดียวหน่อยแบบจุ๊บกันรักกันเราทำไงในเวลาจุ๊บกันรักกันทำไงน้องกันกัดกันแล้วก็จุ๊บวันนี้มามาวัดหัวกระบือใครมาทำอะไรกระเบื้อมาเอาสังกะสันนาค่ะค่ะ Không nay là bác phải sửa nóng thăm ngay à, thì vai sửa là à, nóng miếng vai hả? Nói chúc đây chút đấy người đấy chụp đấy chụp đấy okay. แค่ถอลิ้นเป็นด้วยนะคะวันนี้เรามาแต่ว่าเราไม่ได้ลงรบเพราะว่าเรากลัวโควิด